คะพี่ชีพซื้อไหมเนี่ย
คือแม่แม่ เก็บเอาถั่ว
เก็บอะไรไม่มีถุงไม่ได้เอาถุงมา
เก็บไปเอาอยู่
เก็บเอาของไอของมันเลยเก็บบักถั่วดินเนี่ยเนี่ยไม่ใช่อะไรได้เนี่ยบักถั่วดิน
ผมว่า
อะไร
เขาถ่ายรูปเหรอ เขาสร้างภาพเขาสร้างภาพ
มันยังไม่แก่
สร้างภาพ
เออจะมาเก็บหรือว่าจะมาถ่ายรูปกันคะ
เอานำกันเลยสองอย่าง โดนโดนเห็นเทียหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเห็นบ่อย
นางทาดแกะได้เยอะแล้วนะ
เอามาเดี๋ยวพี่ทานเก็บให้
ๆใช่บอกไหมบอกว่าแก่นตะวันบอกว่าใคร
พี่ขอโทษ พาคนงานพม่า มาเก็บ
ตรวจบัตรประชาชนได้หนู
แก่นตะวัน
แกะโลละห้าสี่ค่ะแล้วโลละห้าสี่นะคะ
หนูไทยแลนด์
พี่มาก
แกะตะวัน
ก็แกตาว่า
แกะตะวันโลละห้าสี่นะคะ
ห้าสี่บาท
โลแจ้งนะสีเตตื้น
กินแล้วตึง
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เอาได้ไหม
เอาต้นแบบนี้เอาต้นแบบนี้
ต้นที่มันแก่ๆแห้งๆอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
เอาพันตามเหรอคนจะ work กว่า
เอาต้นแก่ๆเหรอ
อันนี้มันยังต้นสวยเอาไว้เป็นพันต่อเอาแถวแห้งๆนั่นน่ะ
เอาพันธุ์นี้เอาอะไรไปปลูก
เอาเงามัน
พี่อิม
ฮะ